พบกับผม Toze Channel นะครับ กับ Election หกแปด นะครับผมเจาะสนามเลือกตั้งเทศบาลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลนครสมุทรสาครนะครับผมหรือมหาชัยนั่นเองนะครับ ก็มีผู้สมัครนายกเทศมนตรีอยู่สองหมายเลขด้วยกันนะครับ หมายเลขหนึ่งครับ อาจารย์ธัญวัฒน์เอาไม่ใช่ <laughs> คนคิดว่าเป็นอาจารย์ธัญวัฒน์ไม่ใช่นะ หน้าตาคล้ายๆอาจารย์ธัญวัฒน์เฉยๆ เอส เอ็ม อี ตีแตกจำได้ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นกุลวัฒน์หงคูนะครับ ผมตีผมผมผมเห็นชื่อแรกๆแกผมแกเรียกชื่อแกว่ากุลวัชระหงคู ชื่อเรียกกุลวัชระเลย <laughs> ห้าพยางค์ <laughs> กุลวัชระหงคูไม่ใช่ว่าชื่อกุลวัฒน์ นะครับหงคูอดีตนายกนะครับ ผมเทศมนตรีนะครับ แต่สมัยก่อนหน้านู้นนะ เพราะสมัยที่แล้วเป็นของอีกเบอร์หนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นรอบนี้ครับแกเลยเป็นผู้ท้าชิงนะครับทีมพัฒนาบ้านเราครับเดี๋ยวเจอกับคู่ปรับตลอดปีตลอดชาติคู่รักคู่แค้นนะครับ อีกเบอร์หนึ่งครับเป็นใครครับเดี๋ยวมาดูกันครับ อีกป้ายหนึ่ง นะอันนี้กุลวัฒน์หงคูนะครับเดี๋ยวไม่ใช่กุลวัชระหงคูนะ <laughs> เดี๋ยวไปคนไปเล่นกุลวัชระหงคู <laughs> โอ้ยสวยมาก ใช่ใช่ วัดสวยมากครับ อยากรู้ไปวัดอะไรไปหาเอาเองครับ ผมไม่บอก ผมไม่บอกให้ไปดูเอาเองนะครับ อันนี้ โอ้มหาวิทยาลัยธนบุรีไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ อ่าป้ายนี้เลยครับ น่าจะใช่นะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าใช่ไหม อ่านี่ใช่ครับ เบอร์สองครับชุมพล จันจรัสวัฒนาหรือว่าตู่นั่นเองนะครับผมทีมคนรักถิ่น นะครับแชมป์คนปัจจุบันนะครับก็คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งหมดวาระไปเนี่ยแหละครับแล้วก็มาลง นะครับ ป้องกันแชมป์นะครับเจอกับคู่ปรับ เขาเรียกคู่รักคู่แค้นอย่างทีมพัฒนาบ้านเรา นะครับทีมคนรักถิ่นครับชุมพลหรือตู่จันจรัสวัฒนานะครับมาสีชมพูเลยเจอกับทีมสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็มี ชาวบ้านเป็นสักขีพยานครับเดินไปเดินมา <laughs> เขาเรียกว่าวนลูปอยู่กับผม เหมือนรอฟังผมพูดอยู่ <laughs> ไม่มีปัญหาไม่ได้ผมพูดได้อยู่แล้วเพราะว่าผมเตรียมข้อมูลมาก่อนแล้วผมก็พอรู้คร่าวๆมาแล้วว่า คุณคนนี้เป็นแชมป์เก่านะครับผมเดี๋ยวดูว่าแชมป์เก่าเลยจะเป็นแชมป์หน้าใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ให้คนมหาชัยนะครับคนเทศบาลนครสมุทรสาครนะครับเป็นผู้ตัดสิน นะครับผมแล้วก็มีสอทอนะครับดวลกันแบบหมัดต่อหมัดยกต่อยกเลยนะครับผม สิบสองหมายเลขครับจะมีเพียงแค่หกหมายเลขเท่านั้นในแต่ละเขตนะครับสี่เขตเขตละหกคนนะครับ การได้ อ่าเขตละหกเบอร์นะครับสำหรับสอทอนะครับแล้วก็นายกเลือกได้เบอร์เดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผม ไปเข้าคูหาแล้วก็กาให้ถูกต้องด้วยนะครับ โอเคครับแล้วพบกัน นะนี่เลยนครปฐมสมุทรสาครโอ้โห เยี่ยมยอดขอบคุณครับ